กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งหัวข้อ หัวข้อมื้อนี้คือการเงินของคุณจะเป็นยังไงเนาะจ้าเนาะดวงรายวันเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ วันอังคาร วันอังคารที่6กุมภาพันธ์เนาะจ้าเนาะ ดวงรายวัน การเงินสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ สั้นกระชับได้ใจความเนาะจ้ะ สับแล้วล่ะบ่ได้สับโดนดอก เพราะว่าสับไว้แล้ว การเงินช่วงนี้บ่มีหยังน่าเป็นห่วงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามาเด่นเรื่องความรักมากกว่า อยากหันหลังเดินจากคนรักไป ไปไสน้อ อยากเดินหันหลังจากคนรักไป เรื่องการเงินบ่จ้า หมุนเงินบ่ทันเดือนชนเดือนบ่จ้า หมุนเงินบ่ทันให้ระวังการจับจ่ายใช้สอยนี่เด้อจ้าเด้อ เรื่องการเงินขึ้นมาแล้วนี่ แต่ว่าดวงชะตาของเจ้าก็สิเปลี่ยนไปในทางที่ดีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาก็ได้กงล้อแห่งโชคชะตา ก็สิหมุนไปในทางที่ดีเด้อจ้าเด้อ งวดนี้ลองเอาบ้านเลขที่มาเสี่ยงเด้อจ้าเด้อ เพราะว่างวดมันออกเนาะมันออกหยัง มันออกบ้านเลขที่หนูเลยล่ะต้องบอกจั่งซั้นแต่ว่าเป็นเลขสองตัว สองตัวล่างเนาะจ้ะมันออก เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นยามใดนี่ ต้องบอกว่าได้บ้านเลขที่ยามนั้นนะจ้ะเด้อเป็นบางคนที่สิได้งวดนี้เนาะจ้ะเนาะลองเอาบ้านเลขที่ของเจ้ามาเสี่ยงเบิ่งที่ว่าบ้านเลขที่ใดที่เจ้าเคยได้แล้ว เคยซื้อแล้วมันถูกอะลองเบิ่งจ้า ไหว้เจ้าที่เจ้าทางนำก็ดีคือกัน เห็นบ่การเงินบ่มีหยังน่าเป็นห่วงจ้า ราชินีถือเหรียญขึ้นเห็นบ่ เรื่องการเงินบ่มีหยังน่าเป็นห่วง แต่ว่าเป็นบางท่านที่หมุนเงินบ่ทันเนาะจ้าเนาะให้ระวังการจับจ่ายใช้สอยก็เท่านั้นแต่ว่าก็ยังหมุนเงินได้ เดือนชนเดือนอยู่จ้าบ่มีหยังน่าเป็นห่วง แต่ว่าให้ประหยัดเป็นบางท่านเนาะจ้าเนาะเพราะว่าเป็นพลังงานรวม บางท่านก็มีเงินแล้วเห็นบ่ มีเงินใช้จ่ายบ่มีหยังน่าเป็นห่วง แต่ว่าเรื่องความรักนี่เศร้าสร้อยอยากเดินหันหลังจากคนรักไปเนาะจ้าเนาะ ต้องบอกจั่งซั้น ความรักมันมีทั้งผิดหวังและสมหวังล่ะจ้าต้องบอกจั่งซั้น บ่ต้องคิดอิหยังหลายดอกจ้า ไพ่รายวันเปิดสี่ใบเนาะจ้าเนาะหากผู้ใดมักการอ่านไพ่ของข้อยก็ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งๆให้นำแหน่จ้า ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อเพราะว่ามื้อนี้มันเรื่องการเงินเนาะจ้าเนาะ ความรักก็บ่มีหยังน่าเป็นห่วงดอกไพ่ใบนี้ขึ้นยามใดนี่อยากเดินหันหลังไป แต่ว่ามันบ่มีไผแตกหักเนาะจ้าเนาะบ่มีไผได้เลิกราหย่าร้างกัน เจ้าก็ยังได้อยู่นำกันคือเก่าแค่คิดว่าอยากเดินหันหลังจากคนรักไป แต่เจ้าก็ยังได้เฮ็ดงานได้อยู่นำกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะต้องบอกจั่งซั้นเลยอ้าวส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า